สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของจีนเช้าจีนบ่ายนะคะ ประจำวันที่ 12 มีนาคมปี 66 นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับจีนเช้า VIP เด้อตก VIP ไปนะ VIP เช้านะคะ 6 กับ 9 7 กับ 0 6 0 6 1 6 3 6 4 6 7 6 9 9 0 9 1 9 3 9 4 9 6 9 7 9 9 นะคะ 693 493 460 แล้วก็ 793 จับคู่ก็ 69 60 67 90 97 96 70 76 79 เนาะ 791 793 795 260 460 860 เลขคู่เลขคี่นะ ทำอย่างนี้ก็ได้นะ ดาวไปบาย 3 กับ 6 4 กับ 7 เราจับ 3 กับ 7 ให้เลขคี่นะคะ 30 31 33 34 35 36 37 39 นะ 70 71 73 74 76 79 ที่จริงมัน 973 ก็ได้ 937 ก็ได้ แต่เรา 793 เนาะ 640 7337 733 346 เนาะ จับคู่ก็ 36 34 36 37 63 64 67 43 46 47 73 74 76 เนาะก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีเด้อ อะไรก็เกิดขึ้นได้เด้อ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ จีนบ่ายของเรานี่แตก3ตัวเด้อ3ตัวบน2ตัว3ตัวบน2ตัวบนล่าง อันนี้ของเราแตก จีนบ่ายจีน VIP บ่ายเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะโชคดีกันทุกคนนะคะ ก็ยินดีกับคนที่โชคดีเนาะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะ